เมนูของเราเย็นนี้ก็จะเป็น หมูสามชั้นนะคะ เมี่ยงหมูสามชั้น ตอนนี้ต้มหมูอยู่ เดี๋ยวรอหมูเปื่อยก็ใช้ได้ น้ำจิ้มทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดา ง่ายๆ ส่วนตรงนี้เป็นผักที่เราล้างเสร็จแล้วนะ มีสลัด แล้วก็ต้นหอมผักชี ใบยี่หร่า อันนี้ข้าว ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะสุกแล้ว ในรถตอนนี้ค่อนข้างอบอ้าวนะคะ เพราะว่าทั้งต้มหมูแล้วก็ทั้งหุงข้าวด้วย ตรงนี้เป็นวิวครัวของเราวันนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นวิวห้องนอนเราวันนี้ ด้านข้างเป็นราวตากผ้านะคะ ตอนกลางวันลงไปแช่น้ำกัน นะคะ